สวัสดีครับ FC เรามาดูขบวนแห่เทียน เข้าพรรษากันนะครับนู่นนะฮะรำกันมาแต่นู่นเลยครับ FC โอสนุกสนานกันเลย เฮ้อเฮ้อ โอ้ สุดจริงอะไรจริงพี่น้อง สนุกสนุกสนุก โอ้ ข้างหน้าเป็นขบวน เทียนนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้เฮ้ย สุดยอด FC อ๋อ สวัสดีครับงานแห่เทียนบ่ครับนี่
ค่ะ
แห่ไปไหนครับนี่
แห่ไปวัดศรีสุภาค่ะ
อ๋อนี่เหรอครับ
ค่ะ
โอ้ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับคุณครูครับขอบคุณครับ
ถ่ายคลิปได้อยู่ค่ะ อย่าเพิ่งถามค่ะเหนื่อย
<laughs> นะ FC เราไปดูบรรยากาศการแห่เทียนพรรษาของเด็กๆที่วัดโรงเรียนบ้านอีกุดนะครับ FC นี่ฮะ ดูน้องๆนะถือเทียน
วิดีโอคอล
ครับผม
ช่องโพธิ Channel
เอ้ยยะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห FC เต็มเลย FC สุดยอด ไป นะครับ FC สวัสดีเด็กๆสวัสดีบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ช่อง
โอ้ โห FC เด็กๆน่ารักน่ารักกันเลยนะครับเดินเข้ามายังงานนะครับ เป็นงานกระบวนแห่เนาะ
จะเข้าจังเลย
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีครับเด็กๆ <laughs> โอ้โหเด็กๆน่ารักมากเลย FC นะฮะเพราะว่า เป็นงานกระบวนแห่เทียน นะครับวันเข้าพรรษาเนาะนะครับเด็กๆก็เลยคุณครูจัดกิจกรรมแห่เทียนสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีครับ โอ้ FC อายา
คือการแห่เทียน ก็สนุกสนานกันใหญ่เลย
นี่โอ้โห
โอ้อันนี้น่าจะเป็นขาโจประจำโรงเรียนหรือเปล่านี่ไม่ใช่ฮะ
นี่นะฮะก็ระหว่างทำงานอยู่เนาะ FC มีเสียงดนตรีมาพวกเราก็เลย นะครับพา FC มาดู ขบวนแห่
ก็เห็นครูเลยอยากไปเรียนใหม่อยู่
ฮะ อยากเรียนใหม่เหรอ
ใช่
เอายอ
เจ๋วเลย
เราก็อยากไปอยู่นะครับแต่ว่าชุดเรารู้สึกว่า
นี่เขาแห่ไปวัดตรงไหนนี่
วัดข้างหน้านี่ไง
เหรอ
สุดจริงอะไรจริงนะครับสวยงามมากเลยนะครับ โอ้นายพุทธิเซลสาวด้วยคุณนี่ เอาเร็วๆห้ามบ่ทันเขาเร็วๆเฝ้าเล่นเฝ้าเล่น
ไม่เป็นไรขาโจประจำโรงเรียนอยู่แล้ว
โอ้ย
นี่ FC โอ้เด็กนักเรียนเยอะอยู่เนาะบ้านอีกุดนี่
เยอะ มาถึงมัธยม3มั้ง โน่นขบวนโอ้โห
กิจกรรมแบบนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะ
ดีดี
มันโอเคดีอ่ะเห็นแล้ว
โรงเรียนลูกผมก็แบบนี้แหละวันนี้
สนุกสนานอ่ะเห็นแล้วก็โอเคเลยอ่ะ
โรงเรียนต่างจังหวัดมันจะมีแบบนี้นะครับ FC วันครูวันพระวันอะไรก็จะพากันไปวัดไปวาเนาะ
รถขี่
กิจกรรม ทำไมรถเป็นเหมือนกันนะ
รถขี่ซาเล้ง
โอ้โห
ก็อยากจะเดินไปตามเขาอยู่แต่ว่าเรามีภารกิจของเราเนาะ
คณะ ใช่ใช่เดี๋ยว
เราเอาเท่านี้ดีกว่า
ปูนเราไม่แห้งไงเอ้ยปูนเรามันจะแห้งไป ก็ขอบคุณที่รับชมเนาะ FC เนาะก็หวังว่าจะได้รับบุญรับกุศลด้วยกันนะครับมาดูขบวนแห่ของเด็กๆนะครับของโรงเรียนบ้านอีกุดนะครับ FC ขอบคุณนะครับที่รับชมและเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับนี่เราบรรดาคุณยายก็มาดูขบวนแห่ เนาะ <laughs> เอา FC เดี๋ยวเราจะกลับไปลุยงานกันแล้วนะครับนะคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผม
ของเจ้ารู้สึกว่าแห้งแล้วนะ
สวัสดีครับไป